สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พบกันที่นี่เป็นประจำกับ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand แล้ววันนี้เรื่องเล่าชาวแกรนด์ของเรา โอ้โห รอเรือชัดมาก เรื่องเล่าชาวแกรนด์ของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเส้นทางของ Miss Grand International ในดินแดนพันเกาะ The Philippines นั่นเองว่าความเป็นมาตั้งแต่ สองพันสิบสาม ใครเป็นคนคัดเลือก ใครเป็นตัวแทน เจ้าไหนจัดมาอะไรยังไงวันนี้มาเล่าสู่กันฟังแน่นอนกับที่นี่เลย Miss Grand Pageant Insider ถ้าคุณพร้อมแล้วไปกันเลยจ้ะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องราวของการประกวดนางงามประเทศที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองไม่ว่าจะเวทีไหนๆก็ตาม รวมถึงเวทีของ Miss Grand International ของเราด้วย ซึ่งอาอย่างที่ทราบกันไปนะครับว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็คลั่งไคล้ชื่นชอบนางงามไม่แพ้กับประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียเหมือนกันนะฮะถ้ามีหน้างานเมื่อไหร่เนี่ยโหไม่มีการเมาไม่มีการบัฟกันโหไม่มีทางแน่นอนต้องแบบว่ามีความแซ่บเป็นสีสันของวงการนางงามโลกไปเลยก็ว่าได้ แล้ววันนี้ครับจะมาเล่าเรื่องอ่าเรื่องเล่าชาวแกรนด์ของเราในตอนเส้นทางของ Miss Grand International ในประเทศฟิลิปปินส์ครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็เป็นปีแรกที่มีการจัดประกวด Miss Grand International เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรา และในปีนี้เนี่ยก็ยังคงไม่มีการเก็บลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าใครอยากได้ลิขสิทธิ์ให้ติดต่อมา แต่ว่าค่าเดินทงเดินทางอะไรคุณก็ต้องจัดการเองใช่ไหมครับ และ ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีคนนี้มานั่นก็คืออาลีฟอฟส์อาลีฟอฟส์เนี่ยเป็นรองอันดับหนึ่งของปี สองพันสิบสอง บนเวที Binibining Pilipinas ซึ่งเธอเองเนี่ยร่วมกับทีมงานของเธอเนี่ยก็ได้รับลิขสิทธิ์นี้มา และทีมนี้ก็จะกลายเป็นทีมที่เรียกว่า Pinay Beauty Queen Academy ในปีต่อไป ซึ่งอาลีฟอฟส์เนี่ยก็ก็ไม่ได้สวยที่สุดนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมว่าเขาเนี่ยก็มีความ joy มีความเป็นจริตปูปลาร้าแซบๆนัวๆยั่วๆของเขานั่นแหละ มีความสามารถในการเป็นพิธีกรในการร้องเพลงต่างๆ ซึ่งอย่างที่เราเคยเห็นว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาก็กลับมาเป็น guest มาร้องเพลงเนาะในโชว์โชว์หนึ่งของ Miss Grand ของเราด้วย ซึ่งในปีนั้นเนี่ยเขาก็ ได้รับรางวัลไปเข้า top ห้า เลยนะฮะ นั่นก็คือรองอันดับสาม Miss Grand International สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นรองอันดับสาม คนแรกเลย อาจจะว่าได้เป็นคนแรกเนาะในกลุ่มแรก top ห้า แรก เธอก็กลับไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะ จนในที่สุดทีมที่ได้ดูแลเธอเนี่ยร่วมกันก่อตั้งรายการโทรทัศน์ขึ้นมารายการหนึ่งครับ ชื่อว่า Pinay Beauty Queen Academy ก็ทำเป็น on air ในทีวี แล้วก็ แบบให้นางงามเนี่ยไปแบบทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ทั้งผจญภัยทั้งเดินลำบากโอ้คล้ายๆเหมือนรายการนางงามทั่วไปและในปีนั้นเนี่ย สองพันสิบสี่ เนี่ยก็มีการจัดเกิดขึ้นนั่นก็คืออผู้ชนะเนี่ยก็จะมาประกวดที่ประเทศไทยของเราสำหรับงานนี้เนี่ยได้เชิญเจนลีชพาโรไปด้วยนะ Miss Grand International สองพันสิบสาม ของเราไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยซึ่งโอ้โหจะบอกได้เลยเนาะว่าถ้าเห็นรูปสายสะพายของอาลีฟอฟส์คนนี้แล้วโอ้โหมีหลายสายมากทำมาตลอดเออเนาะแล้วปรากฏว่านะฮะก็ได้ผู้ชนะคนใหม่นั่นก็คือคิมเบอร์รี่คาร์สันสาวน้อยวัย สิบเก้า ปีลูกครึ่งฟิลิปปินส์สวีเดนซึ่งมาแบบหวานๆหน้าตาแอบคล้ายๆนางงามไทยของเราคนหนึ่งเนาะคล้ายๆแอลลี่พิมพ์มงกตจันแก้วเหมือนกันเนาะจะว่าไป สำหรับในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็เดินทางมาประกวดใช่ไหมครับมาเดินทางมาประกวดแล้วก็ก็ไม่ได้รางวัลไงเพราะว่ามีความหวานมีความตุบเนาะค่อนข้างแบบว่าเออยังไม่ปังแฟนนางงามก็คิดว่าเออฟิลิปปินส์มาต้องมีความแซ่บนัวยั่วปลาร้ากันหน่อยแต่ว่าไม่มีเลยนะฮะก็ตกรอบไปตามระเบียบและทีมนี้นะฮะเขาก็ได้ทำรายการนี้ขึ้นมาอีกครั้งเป็นซีซั่นสองเขาประกาศชัดเจนเลยว่าในปี สองพันสิบห้า นี้เนี่ยก็จะหาผู้ชนะเข้าร่วมการประกวด Miss Grand International เหมือนกันแต่ ยังไม่จ่ายตังค่าลิขสิทธิ์อ่ะ ยังไงค่าลิขสิทธิ์ก็ยังไม่จ่าย ทางอ่า Miss Grand ตอนนี้เขาจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการแล้วนะซึ่ง สองพันสิบห้า ก็ถือว่าเริ่มมีชื่อเสียงแล้วสำหรับเวทีนี้ ทางกองของเราเนี่ยก็ได้ติดต่อไปที่วงในเขาเล่ากันมานะอ่ะติดต่อไปแล้วก็เออว่าคุณจะจ่ายลิขสิทธิ์เมื่อไหร่เขาก็ ผัดวันประกันพรุ่งตลอดจนในที่สุดเนี่ยก็ไม่จ่ายตามกำหนด แต่ว่าเวทีที่กำลังจับตามองดูอยู่แล้วอยากได้สิทธิ์แกรนเนี่ยนั่นก็คือ Binibining Pilipinas Binibining ก็เลยแบบว่ายื่นข้อเสนอว่าเออเนี่ยถ้าคุณให้สิทธิ์เราเนี่ยเราก็จะประกาศชื่อเวทีของคุณบนเวทีด้วยนะเออ แต่ในปีนั้นเนี่ยเขาประกวดเสร็จแล้วไงเขาก็เลย ไม่ได้มีประกาศอะไรไงคนที่ จะเข้ามาเป็นตัวแทนประกวดในครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ Binibining Tourism นั่นก็คือปารูชาแล้วในที่สุดเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ คือว่าสิทธิ์ของอ่าเจ้าเก่าที่จะจัดในปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็หลุดไปหลุดมาอยู่กับ Binibining จริงๆและอย่างที่บอกไปว่าคนที่จะต้องมา มีการแต่งตั้งนั่นก็คือปารูชานั่นเองปารูชาก็แบบว่าเป็นคนที่มีความแซ่บความนัวจริงๆเนาะตามแบบฉบับของนางงามฟิลิปปินส์เลยทีเดียวโอ้โหชุดว่ายน้ำยังเดินตราตรึงมากๆและเธอก็ได้รับรางวัลไปไม่ว่าจะเป็นรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมรวมไปถึงรองอันดับสามและในปีนี้เนี่ยคนก็เลยแซวกันว่าเออคนมงก็โดนปลดคนรองที่ขึ้นมาแทนมงก็ไปประกวด Miss Universe Australia อ่าส่วน Miss แกรนด์อินเดียที่ได้รองอันดับสองก็ไปประกวด Miss Universe ต่ออ่ะสุดท้ายแล้วยังไง นี่แหละปารูเทมงอ่าแฟนฟิลิปปินส์ก็อวยยศให้กันเองเนาะและในที่สุดแล้วนั้นเนี่ยอ่า ก็เขาเรียกว่าไงอ่ะสิทธิ์ของอ่า Miss Grand International ก็อยู่กับ Binibining Filipinas ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเริ่มหันมามองดูแล้วว่าเออนางงามปินจากเวทีนี้เขาแซบกันจริงๆและในปี สองพันสิบหก ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Miss Grand International ที่มีการประกาศบนเวที Binibining Filipinas คนที่ได้รับรางวัลนี้มาก็คือนิโคล คอร์เดเวส โอ้โหจำได้เลยว่ามงใหญ่มาก มงแบบว่าโอ้โหสูงมากนึกว่าตะกร้าแชร์บอล <laughs> เออสำหรับนิโคลเองแล้วเนี่ยก็ ก็ถือว่าอยู่ดีในระดับหนึ่งเนาะเป็นนางงามสายวิชาการนะครับไม่ได้ดูแซบนัวอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเนื่องด้วยความเก่งความพูดจารู้เรื่องของนิโคเนี่ย ส่งผลให้เธอเข้า top สามเลยทีเดียวและปีนั้นเนี่ยอินโดนีเซียอย่างนี้ไทยอย่างนี้ฟิลิปปินส์อย่างนี้โอ้โหเข้าเลย top สามและ ที่สำคัญโอ้โหมวยถูกคู่จับมือกันเลยกับอินโดนีเซียโอ้โหแฟนนางงามเกือบตายแฟนนางงามกรี๊ดอยู่บ้านเกือบตายในปีนั้นและในที่สุดเนี่ยนิโคก็ได้รองอันดับหนึ่งซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในตอนนั้นเลยที่นางงามจากฟิลิปปินส์ที่มาบนเวทีแกรนด์จะได้รับ และ ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือการประกวด บินีบินิ่งก็ได้คัดเลือก น้องคนนี้มานะฮะเจคนนี้เลยนะฮะนั่นก็คืออลิซาเบธ เคลนซี่นะฮะหลายๆคนก็คิดว่าเอ้าเออคนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะเออยังไงอ่ะเออแต่เขาก็เดินแซบเขาก็มี performance ดีอะเนาะสำหรับอลิซาเบธ เคลนซี่ก็เป็นตัวแทนของ ฟิลิปปินส์เข้าร่วมการประกวด Miss Grand International สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศเวียดนามและก็ยังคงถูกจับตามองเช่นเดียวกันด้วย performance ของเธอหลายๆคนก็อยากให้เข้าหลายๆคนก็ไม่อยากให้เข้าเพราะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยมันเป็นนานาจิตตังไม่ได้บูลลี่กันนะแต่เล่าให้ฟังแต่ว่าเธอก็ทะลุไปถึง top ห้าเหมือนกันในรุ่นของมาเรียโฮเซลอร่าซึ่งเธอก็ได้รองอันดับสองสำหรับอลิซาเบธ เคลนซี่ และในปี สองพันสิบแปดอ่ะเป็นปีนี้เป็นปีที่ทะลุดุเดือดอีกครั้งหนึ่ง
มัน มัน มันจะมีโค้ดรหัสเนาะ
คนที่ได้เข้ามาก็คือเอวา
แล้วก็ซื้อแมสปิดหน้า
ปฏิลินจักรนะฮะก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะเออ
สามกล่อง กล่องละสิบเก้าบาท
เป็นคนที่เข้ามาประกวดแบบหวานหวานเนิบเนิบอ่ะอันนี้มีส่วนมีส่วนได้เห็นเลยว่าอยู่ในกองที่ประเทศพม่าแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้วิ่งหากล้องเท่าไหร่ยิ้มเฉยๆนู่นนั่นนี่ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเท่าไหร่
แต่ แต่ถ้าสามกล่อง Shopee จ่ายให้ฟรีก็กดรับ เราก็ไม่ต้องจ่ายสักบาท ฟรีเลยสามกล่อง
ก็เลยไม่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรกเลยทีเดียวนะ ตูบนะฮะตูบหลังจากที่ สองพันสิบสี่ ที่ปินเคยตูบ สองพันสิบแปด ตูบอีกโอ้โหมีการโวยว่าเออทำไมฟิลิปปินส์ไม่เข้าแฟนนางงามก็โวยใหญ่เลยและตัวนางงามเองนั้นเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ถึง บอสนะฮะ แบบว่านู่นนั่นนี่แบบข้อความไม่ดีทางลบและยิ่งแฟนหนุ่มของเธอนั้นโอ้โหโพสต์ไม่ไว้หน้าเลยทีเดียวสำหรับเอวาเออหลายๆคนก็ชอบเรียกเอวาอวอร์ดอะเนาะอ่า
เสื้อที่ใส่ไม่ค่อยเลิศเลยจ้า
และในปีสองพันสิบแปด เนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จเนาะสำหรับการเลือกคนเข้ามา
มันแข็งไม่ใช่มันแข็งจ้ามันแบบ สีมันดีแต่แบบ
ซึ่ง สองพันสิบเก้า เออ ก็มีดราม่าขึ้นอีก นั่นก็คือการเลือกคนที่ชนะที่ชื่อว่า ซาแมนตา แอชลีย์ โล ซึ่งเป็นลูกครึ่ง อ่าเขาว่าเป็นลูกครึ่งคิวบา ฟิลิปปินส์ เอ๊ะ เป็นยังไง ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้สงสัยอะไร แต่ปรากฏว่าเมื่อคัดเลือกมาแล้วสำหรับคนนี้ใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่ สองพันสิบแปด แล้วเนาะ จะว่าไป ซาแมนตาก็ ซาแมนตาที่มารองของเราเนี่ยนะ อ่า รองหนึ่งในปีที่แล้วเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหแซ่บมากแต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรองกันมาตลอดซาแมนต้าคนนี้แฟนนางงามก็จับตามองว่าทำไมยังไม่ถึงเวเนสักทีกอง บี บี ก็ไม่ได้อัปเดตแต่อย่างใด มีคน inbox เข้ามาถามว่าเออเขาถึงหรือยังเขาจะร่วมประกวดหรือยังนู่นนั่นนี่แต่ปรากฏว่ามีปัญหาในเรื่องของอ่าพาสปอร์ต ซึ่งพาสปอร์ตของเธอเนี่ยมีหลายฉบับเออแล้วพออ่าที่ข่าวเขารายงานกันเนาะว่าพอไปถึงสนามบินที่จะมีการเปลี่ยนเครื่องไปที่เวเนซุเอลา พอเจ้าหน้าที่เขาจับได้ว่าเออมีอะไรนะมีพาสปอร์ตเนี่ยสองสามใบแล้วเป็นชื่อเป็นผู้ชายเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ้าวร้อนถึงกอง บี บี กอง บี บี ก็ออกประกาศว่าเออเนี่ยจะไม่รับผิดชอบใดๆเพราะว่าจริงๆแล้วการเข้าร่วมการประกวด บี บี เนี่ยเขาจะต้องมีพาสปอร์ตเพื่อเป็นแสดงถึงตัวตนว่าเออเธอเป็นคนฟิลิปปินส์จริงๆนะเธอถึงจะได้ประกวดจริงๆดังนั้นกอง บี บี ก็เลยไม่รับผิดชอบใดๆเราก็คิดว่าอ่ะคงคงไม่ได้ไปแล้วล่ะแต่ปรากฏว่าซาแมนตาโลคนนี้นะฮะก็เดินทางไปเวเนซุเอลาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขา เข้ากองไปแล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะเออก็เลยแบบเข้าไปทีหลังแต่บอสก็ใจดีไงบอสก็ให้เข้าร่วมการประกวดได้แต่ว่ายังไงแล้วคุณอาจจะไม่มงแล้วนะอาจจะไม่มีสิทธิ์เข้ารอบอะไรแต่อย่างใดเพราะคุณไม่ร่วมกิจกรรมของเขาเธอก็ยินยอมและก็ยินดีที่อยากจะเข้าร่วมการประกวด International ครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอแต่ว่าทางบินีบินิ่งก็ได้แต่งตั้งคนที่จะมารับตำแหน่ง คนใหม่แต่ว่าก็เอย่าก็ไม่ได้ไม่คือรับตำแหน่งเฉยๆเนาะแต่ไม่ได้เข้าร่วมการประกวดแต่อย่างใดในปี สองพันสิบเก้า ก็ว่าถือว่าเป็นตุบด้วยมีเรื่องดราม่าด้วยสำหรับเวทีเนาะหลายๆคนก็จับตามองดูว่าเอ สองพันยี่สิบ ก็ไม่ได้ประกวดเพราะว่า เกิดโรคโควิดเกิดขึ้น แล้วจะส่งใครมาประกวด จนในที่สุดเนี่ยก็มันก็เงียบไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วจนเวทีแกรนด์เนี่ยได้ประกาศว่าจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในเดือนมีนาคม เอาละทุกคนก็ลุ้นแน่นอนว่าจะเป็นใคร โดยเฉพาะคนนี้เลยซาแมนตาเบอร์นาโดซึ่งเป็นรองมา สอง ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็เป็นรองมาตลอดแต่มี performance ดีนะ แล้วคนก็จับตามองว่าเอนางอยากมาแกรนด์หรือเปล่า เพราะเห็นว่านางอยากไปซูปราหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะไรแบบนี้ และในที่สุดก็เปิดตัวมาอย่างจริงจังเลยทีเดียวกับซาแมนตาเบอร์นาโด บินีบินิงฟิลิปินัส Grand International นั่นเอง และเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนางงามฟิลิปปินส์ที่หลาย ๆ คนชื่นชอบ แฟนนางงามชาวไทยก็ชื่นชอบอยู่เหมือนกัน ด้วย performance ที่ดี ด้วยความ joy ด้วยความเต็มที่กับการประกวดครั้งนี้ และเธอก็เคยบอกไว้ว่า นี่เคยคุยกับเธอนะ เธอก็บอกว่าเนี่ย ฉันเวลาเดินประกวดอะไรก็ตาม ฉันก็ถือว่าฉันเนี่ยจะทำเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้วต้องเต็มที่ที่สุด จนในที่สุดเธอก็พุ่งเข้าไปจับมือสองคนสุดท้ายกับอาบีนา อาคูอาบา มิสแกรนด์ ยู เอส เอ ซึ่งเธอก็ได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่งมาครองนั่นเองครับ ซึ่งต่อ เขาก็ได้มีแฟนนางงามเนี่ยก็ได้ได้บอกว่าเออเนี่ยเขาจะมีการอันนี้อยู่หรือเปล่า ต่อสัญญาต่อลิขสิทธิ์อะไรอยู่หรือเปล่า แฟนก็จะถามมาตลอดเนาะแฟนนางงามจะถามกันมาตลอด เขาก็ต่อเลยทันที พอจบคืนนั้นปุ๊บเขาก็ต่อสัญญากันทันที เออ และอ่าก็ที่สำคัญเนี่ยเขาอะก็อยากได้ไง อยากได้ ห้า ปีซ้อนเลยทีเดียว เพราะว่าสิทธิ์ของเขาเนี่ย Universe ก็หลุดไปแล้ว Supranational ก็หลุดไปแล้ว เออ แล้วจะทำยังไง เนี่ย ก็ก็ต้องให้อินเตอร์เป็นมงใหญ่ไง เพราะทำไม เพราะป้าสเตล่าเนี่ย คุณสเตล่ามาเครสเนี่ย คืออดีตมิสโคลอมเบีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะ ที่เป็นเจ้าของเวทีนี้ เธอเนี่ย เคยเป็น Miss International คนแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขายังจัดที่ลองบีชสหรัฐอเมริกาอยู่เลย แล้วปี พอ หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ยเขาก็ย้ายมาจัดที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ส่วนตัวเนาะคิดว่าป้าสเตล่าก็คงจะไม่ ไม่กล้ามั้งให้เกียรติแหละเขาให้เกียรติเวทีอินเตอร์ที่เขาเคยชนะมาแหละเขาก็เลยแบบเอถ้าเกิดจะให้แกรนมงใหญ่จะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยแต่ให้แกรนมงใหญ่อาจจะมงก็ได้นะป้า <laughs> อันนี้คิดเองแซวเล่นๆเนาะซึ่งป้าสเตล่านี่เขาก็เป็น top สิบห้า Miss Universe ด้วยนะปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ด้วยอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวเนาะซึ่งที่เรา อ่าเอามาเล่าสู่กันฟังคุยกันขำๆกรุบกริบเนาะและปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหซาเมนต้าก็ได้รับเกียรติเดินชุดในรอบชุดว่ายน้ำกับน้องๆผู้เข้าประกวดปีนี้ด้วยยังไงแล้วเราก็ลองมาติดตามกันดูว่าตัวแทนของฟิลิปปินส์จะเป็นยังไงซึ่งสิทธิ์ก็ยังคงอยู่กับ Binibining Pilipinas ก็เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันเนาะเมาส์พอหอมปากหอมคอจ้า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของมิสแกรนด์ในประเทศฟิลิปปินส์เราก็ต้องยอมรับเลยทีเดียวว่า สาวงามจากประเทศนี้ performance ก็จะดีมากๆเลย จริตแบบปินแบบนี้โอ้โห จับใจบอสมาก แล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามทาง Facebook Miss Grand Pageant Insider Instagram หรือว่าช่องนี้เลย YouTube ของเรา ขอบพระคุณสำหรับการติดตามช่วงไม่ใช่ช่วงสิอ่ะ <laughs> คลิปหน้าเราจะมาพบกันกับเรื่องราวของอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันที่นี่นะ รักษาสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ